โอ้โห หลากหลายนะ แต่สำหรับเก๋เก๋ขอตอบในเรื่องของ financial ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนอะสมัยเด็กๆอะเนอะเราก็อยากจะหาเจ้าชายที่คอยเลี้ยงดูเราได้ตลอดเราได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อยแต่เอาจริงๆพอเวลามันใช้ชีวิตของความโลกความเป็นจริงอะเก๋ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี financial ที่ดูแลตัวเองได้อะ มันก็จะเจอผู้ชายที่เขาให้เกียรติเราอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกเราต้องฝากชีวิตของเราให้กับใครคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยในเรื่องของการเงินเรื่องอะไรก็ตาม มันมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงมากๆที่เราจะเจอผู้ชายที่เขาไม่ให้เกียรติเราแล้วเขาคิดว่าก็เราต้องอยู่กับเขาเพราะเงินเขาอะเก๋ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ work อะแล้วอยู่ไม่มีความสุขหรอกเชื่อเก๋ผ่านมาแล้ว
เขาบอกว่าเขารวยมากเขาจะเลี้ยงดูเราทั้งชีวิต
เขารวยมากอะเลี้ยงดูเราทั้งชีวิตอย่าไปเชื่อเลยเอาจริงๆเราจะรู้ได้ไงเขาจะอยู่กับเราทั้งชีวิตอะเราจะรู้ได้ไงว่าหกเดือนข้างหน้าเขาจะไม่มีคนอื่นหรือเขาจะไปพูดคำนี้กับคนอื่นเราจะไปรู้ได้ไงว่า สามเดือนข้างหน้าเขาจะตายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางรู้อะเก๋ว่าทางที่ดีที่สุดนะ support ตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเขาเลี้ยงเราข้อดีมันคือลอตเตอรี่ที่เราได้มันคือสิ่งที่ นึกออกปะมันน้อยคนมากที่มันจะได้อะล้านคนอาจจะมีโผล่มาสักหนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่เราอย่าคิดว่าเราจะต้องถูกลอตเตอรี่นั้นเราจะโดนกิน มันเยอะมากแล้วเราคงจะโดนกินจนไม่เหลือความรู้สึกความรักตัวเองอะเก๋ว่าทางที่ดีนะ support ตัวเองให้ได้ ถ้าเขาเลี้ยงเราจริงๆโอ้ รักเขาเลยค่ะเชิดชูยอมเขาเลยค่ะยอมแต่งตัวหวานหวานไปอะไรเงี้ยยอมให้เขาไปเลยแต่ว่า แต่ว่าถ้าไม่ได้นะอย่างน้อยเรา support ตัวเองได้อะมันโอเคสุดแล้วใช่ อย่างอื่นนะเก๋ว่าคนเราอ่ะจะรักตัวเองต่อเมื่อเรารู้สึกเรามีความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอย่างบางคนความสามารถอาจจะเป็นในเรื่องของ academic ฉันเรียนจบปริญญาตรีฉันอยากต่อปริญญาโทคุณก็หาเวลาไปเรียน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสำเร็จในความการตั้งเป้าของคุณไว้อะ self esteem อะแต่ละอย่างก็จะขึ้นมาไม่จำเป็นต้องเป็น academic ก็ได้ว่าปีนี้ฉันอยากจะไปเรียนดำน้ำทำมันให้ได้อย่างน้อยคุณก็จะมีช่องทางของแบบชีวิตอะที่มันหลากหลายมากขึ้นช่องทางการทำมาหาชีพก็ได้ค่ะสมมติใครที่ยังมีความเป็นครอบครัวอยู่นะคะคุณลองหาสิ่งบางสิ่งที่คุณลองแบบเฮ้ยเป็น plan B หรือ plan C ว่าวันหนึ่งถ้าในชีวิตคุณไม่มีเขาขึ้นมาเนี่ยคุณจะสามารถใช้สิ่งนี้มาเลี้ยงชีพตัวเองได้อย่างนี้ก็ได้นะอาจจะแบบไปเรียนตัดเสื้อผ้า เรียนคอร์สออนไลน์ เรียนอะไรที่มันเพิ่มความรู้ความสามารถของตัวเองอะค่ะ หลากหลายด้าน นั่นน่ะเป็นสิ่งที่จะทำให้ self esteem ของคุณอะดีขึ้น และคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาอะและให้เขารู้ด้วยว่าเราอะอยู่กับเขาเพราะเรารักเขานะ ไม่ใช่เพราะคุณช่วยเหลือเรา แต่เมื่อรักเขาอะก็จะให้ความ respect กับเรา เขาจะรู้เลยว่าเราอยู่กับเขาอะเพราะเรารักเขาจริงๆ ฉะนั้นอะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาไม่โอเคอะเราไปได้อะอันนั้นน่ะเก๋ว่าผู้ชายอะจะโอเคกับเรามากกว่า และเราอะเวลาที่เราเดินออกมา เราก็จะภูมิใจกับเรา แล้วเราก็จะมีความแบบ กังวลได้น้อยมากกับการที่จะเดินออกมาในจุดนั้นอะเพราะว่าเรามีพร้อมหมดแล้ว เก๋เชื่อว่าผู้หญิงหลากหลายคนดีกว่านะคะ เวลาเรารักใครอ่ะเราก็จะเอาความรู้สึกความรักของตัวเองอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไปฝากไว้ที่เขา แล้วเราคาดหวังเป็น expect ว่าเราอยากให้เขาอ่ะส่งแบบนั้นกลับมา แต่การแสดงออกทางด้านความรักของเราอ่ะมีค่อนข้างหลากหลาย เก๋อยากให้เราเป็นในลักษณะของการที่เรามีความรักและเราโฮปดีกว่า แล้วเราไม่ได้หวังอย่างนั้นกลับมา เพราะจริงๆแล้วถ้าเรา expect เราผิดหวังอ่ะเรามีกันได้เยอะอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อยากให้รักตัวเองก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองก่อน รักตัวเองจริงๆ ชอบตัวเองจริง เมตตาตัวเอง ผิดกับหลงตัวเองนะคะ <laughs> รักตัวเองจริงๆเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณต้องการคนแบบไหนจริงๆที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณ และใครที่ไม่ใช่อ่ะ คุณก็จะคัดออกจากชีวิตอ่ะได้น้อยมาก และคุณก็จะมีความสุขกับตัวเองได้จริงๆ อย่างนั้นจริงๆค่ะ ความรักนะคะจะเกิดขึ้นได้จริงๆอ่ะ รักตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปฝากความรักไว้ให้ใคร เราจะได้ไม่เจ็บ